สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ ประจำวันอังคารที่ 13 มกราคมนะครับกลางสัปดาห์ที่อังกฤษนั้นมีฟุตบอล รายการสำคัญรอบสำคัญก็คือคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพนั่นเองนะครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแข่งระบบเหย้าและเยือนนะครับในรอบนี้ 4 ทีมใหญ่ผ่านเข้ามาถึงรอบตัดเชือกได้นะครับคู่แรกคืนนี้ตี 3นะครับดึกหน่อยแต่ว่าก็น่าสนใจนัดแรกแข่งวันนี้นะครับคืนนี้นัดที่ 2 จะสลับกันเป็นทีมเหย้าและเยือนนัด 2 จะแข่งวันที่ 4 กุมภาพันธ์นิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
นะครับก็ถือว่าอยู่ครึ่งบนของตารางในพรีเมียร์ลีกด้วยกันนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนี่เป็นแชมป์เก่านะครับปีที่แล้วรอบชิงเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับแต่ว่าเวลานี้นะครับอยู่อันดับ 6 ในพรีเมียร์ลีกส่วนแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ารองจ่าฝูงก็ถือว่ายังลุ้นแชมป์ทุกรายการ แล้วก็มีสถิติที่เหนือกว่าเล็กน้อยในการเจอกัน 5 นัดหลังสุดแมนซิตี้เอาชนะได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนผลงาน 2 รอบที่ผ่านมาของนิวคาสเซิลนี่ในรอบ 16 ทีมเอาชนะสเปอร์ 2-0 รอบที่แล้วนะครับรอบก่อนรองชนะฟูลแลม 2-1 ก็ถือว่าผ่านทีมในพรีเมียร์ลีกมาด้วยกันส่วนแมนซิตี้รอบ 16 ทีมเอาชนะสวอนซีทีมจากลีกรอง 3-1 8 ทีมสุดท้ายรอบก่อนรองเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ถือว่ามาพบกันถูกที่ถูกเวลาในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับก็เป็นถ้วยแรกรายการแรกที่ได้ช่วงชิงตำแหน่งแชมป์กันนิวคาสเซิลต้องการอยู่บนเส้นทางของการป้องกันแชมป์แต่ว่านัดนี้ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็ไปตัดสินในนัดที่ 2 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ล่าสุดนี่เจอกันมาแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนนิวคาสเซิลเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเอาชนะ 2-1 โดยฮาวิบาร์นส์ทำประตูนำ 1-0 หลังจากนั้นเป็นลูเบนดิอาสตีเสมอและก็บาร์นส์ทำประตูชัยได้ส่วนปีที่แล้วแมนซิตี้ผลงานดีกว่านะครับเป็นเจ้าถิ่นถล่มไป 4-0 มามูชทำแฮตทริกอีกหนึ่งลูกเป็นของแมกอาชีส่วนที่เซนต์เจมส์พาร์คเสมอกัน 1-1 กวาดิโอทำประตูให้ซิตี้นำก่อนแต่ว่าแอนโทนีกอร์ดอนตีเสมอได้จากลูกจุดโทษมีผลงานที่ค่อนข้างดีในเวลานี้ด้วยกันทั้ง2ทีมนิวคาสเซิลเอง 4 นัดหลังสุดนี่ชนะรวดเลยหลังจากที่แพ้แมนยู 0-1 4 นัดหลังในพรีเมียร์ลีก 3 นัดชนะเบอร์ลี่ชนะพาเลสแล้วก็เอาชนะลีดส์แบบเฉือนๆส่วนเอฟเอคัพชนะในการดวลจุดโทษบอร์นมัธนะครับก็ยังได้ลุ้นใน ฟุตบอลถ้วย FA ครับส่วนซิตี้นี่แหมแพ้นัดสุดท้ายโน่นเลยนะครับวันที่ 26 พฤศจิกายน หลังจากนั้นเกิน 10 นัดไม่แพ้เลย มีเสมอ 3 ชนะไปถึง 8 นัดด้วยกัน ก็ถือเป็นผลงานที่ดีนะครับ แต่ว่ามาสะดุดเสมอ 3 นัดติดทำให้ตอนนี้โดนอาร์เซนอลทิ้งห่างออกไปพอสมควร คาดหมายว่าทางเอ็ดดี้ฮาวจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับ ก็มีฮาบิบานส์มีวอเตอร์เมเดอร์ทั้งแอนโทนีกอร์ดอนเป็นแนวรุก มีบรูโน่กิมาไรโชลินทอน แล้วก็โทนาลีสนับสนุนในแดนกลาง ส่วนซิตี้แน่นอนฮาแลนด์เป็นหน้าเป้า เซเมนโย แชกีไรเดอร์ นิโก้ แล้วก็เบนิโดซิลวาจัดเต็มด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับ มองไปที่มาโอกาสเสมอมีนะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลเล่นในถิ่นก็แข็งแกร่งแมนซิตี้เล่นเสมอก็ไม่เสียหาย เพราะว่าวันที่ 4 กุมภาพันธ์จะได้เป็นเจ้าถิ่น มองไปที่โอกาสเสมอเป็นไปได้สูงนะครับ เสมอครับ คู่นี้เสมอ 1-1 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ